โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่ง part ที่ อะไรเป็นรูนะ <laughs> เดี๋ยว เป็นรูได้ไง what the fuck เอานี่เอายัดไม่ได้เหรออันนี้ยัดไม่ได้โอเคเอาออกไปก่อนเอาเอานี่ยัดแล้วกัน <laughs> ปิดบ้าน นะครับผมก็ หลายคนก็ถามว่าพี่เวฟครับตอนไหนจะลงเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดหายไปไหนครับผมก็ ดีละฮะเอาชีวิตรอดกลับมาแล้วครับผมหลายคนถามว่าเอาชีวิตรอดหายไปไหนนะฮะ ก็คือผมเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้แล้วก็พอเวลาเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ย สังเกตของผมหายทั้งตัวเลยแล้วต้อง craft ใหม่แล้วก็ตามด้วย skin ไม่โหลดนะครับ ก็เลยหาวิธีการตอนแรกนึกว่าจะเข้ามาเล่นอีกไม่ได้เลยนะเออตอนแรกคิดว่าจะเข้ายังไงกูก็เข้าเล่นไม่ได้ตอนแรกคิดอย่างนั้นแล้วพอแก้ๆไปมาๆก็ ทำได้นะครับผมกว่าจะเข้ามาได้ก็ เสียทุกอย่างไป เสียใจอ่ะ มันเสียไปหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย เสียดาย เสียดายเลยให้ตายเถอะซาร่าเสียดายของมากอ่ะโอเคช่างมันดีกว่าครับผมเดี๋ยว part นี้เราจะมาทำอ่า ไอ้เจ้ารางรถไฟเราต่อดีกว่าเนาะ นะครับก็ของที่เสียไปแล้วก็ เสียไปนะครับแล้วก็ไว้อะไรกับเสีย ของที่เสียไปด้วยนะครับช่วงนี้ทุกคนปิดเทอมใช่ไหม แม่ปิดเทอมกันก็อาริกาโตะก็เสร็จ ฮะ อย่าบอกแล้วกูต้องต่อไปนี่หมดอ่ะโอ้โหไกลศาสตร์ เดี๋ยวอย่าบอกนะเราต้องทำใหม่หมดเลยอ่ะ โอ้โหกูจะไปหาเหล็กอีก ไอชิบหาย แล้วเหล็กจะไปหาไหนวะเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันก่อนดีกว่าครับว่าเรามีเหล็ก เหลือไหมอืมถ้ามีเหล็กเหลือก็ก็โชคดีไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเหลือก็ Hello it's me โหยหาความรักความเมตตา <laughs> เออนั่นแหละนะน่าดนตรีนั้นน่าจะขึ้นเลยแหละ <laughs> เออเดี๋ยวอะไรเข้าจมูกวะ <laughs> อะไรเข้าจมูกวะ เออช่างมันครับอย่าไปสนใจและใส่ใจเลยมันมาก เปิดเด้ครับมีอะไรให้เอาไม่มีเลยเหรอ ทำไมวะเวลามองไปหาตรงคอกไอ้นี้มันมัน frame rate ร่วงตลอดเลย เนี่ยคอกไก่เนี่ย what the fuck มันดู เอฟ พี เอส ได้ไหมอะ เอฟ พี เอส อยู่ที่หกสิบ ใช่ไหม เอ่อดูซิเรามีเหล็กเหลือไหมมีทองครับผมแต่ไม่มีเหล็กแล้ว นั่นไง กูว่าแล้วไง เออแล้วเราก็ต้องไปหาใหม่เว้ย ซึ่งเป็นอะไรที่ โอ้ย my god ขี้เกียจหามากโอ้ยจะเสร็จสักทีไหมเนี่ยตัวตัวเซิร์ฟเวอร์เป็นหอกอะไรเนี่ยอยู่ๆก็ run ไม่ติด ให้ตายเดี๋ยวซาร่า เออมันอยู่ๆมัน run ไม่ติดเว้ยพอ run ไม่ติดเสร็จเปิดเซิร์ฟมาไอ้เหี้ยหายทุกอย่าง คืออะไร มันคือโอ้โห เกือบโดน ไอ้บ้าเอ้ยเกือบล่วงลงไปแล้ว อ้าวโถเอ้ยเกือบแบบโดดปั๊บข้ามตกจุ๋ม <laughs> เรียบร้อยหลับเนี่ยหลับอนาถ หลับอนาถเลยอืมไปไปไปตรงไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราจะไปอ่า ตามหา แร่กันนะครับผมตรงนี้มีอะไรเนี่ยทะเลเหรอ หุยทะเลอ้าวตรงนี้เรามาแล้วด้วยวะ <laughs> แล้วกูจะหุยทำไมโอเคเอ้ยมีเรือด้วยอ่ะอ๋อเรือเราด้วยว่ะ เออเรือเรือเราโอเคไปครับเราจะลงไปเรื่อยๆกันเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขุดไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆเลยพอเดี๋ยวไปหาแร่กัน ผมต้องการเหล็กสักประมาณ สามชุด อ่าเหล็กสามชุดนะครับผมสิ่งที่เราต้องการไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ขอเหอะนะสามชุดสามชุดก็ยังดี เออสามชุดก็ยังดีอ่ะอยากได้มาก ขอเหล็กหน่อยจ้า ขอหน่อยเหอะ โอ้โห ถ่านเยอะโอ้ยตกใจนึกว่าทรายจะร่วงอะโถเอ้ยอย่าทำให้ตกใจสิเออแม่ตกใจหมดเลย <laughs> เออแม่ตกใจหมดเลยเออทรายนี่ร่วงนี่ ไม่เป็นไรครับผมเรา The Matrix อยู่แล้วหลบทรายร่วงได้แหมมันเป็น step เขาเรียกว่ามันเป็น step นะครับผมช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมีเซิร์ฟโปเกมอนของผมเปิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับตอนนั้นที่ผมเปิดเซิร์ฟโปเกมอนคือผมเปิดกับเพื่อน แล้วทีนี้ผมขี้เกียจดูแลก็เลยเอาเซิร์ฟให้เพื่อนไปเลยแล้วทีนี้รอบนี้ผมจะมาเปิดเป็นเซิร์ฟตัวเองละ อืมไม่ขอไปเกาะกับเพื่อนละทีนี้ก็ขอมาเปิดเซิร์ฟของตัวเองดีกว่านะครับเป็นเซิร์ฟโปเกมอนเช่นเช่นเคย เนาะก็รอเล่นกันได้แล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมจะมีเสื้อของ VVFwave Kung ออกมาขายนะครับผมก็เป็นลายน่ารักน่ารักเนาะ เออนะครับก็ราคาประมาณอยู่ที่เสื้อตัวละ ห้าร้อยบาทนั่นเองเนาะก็อาจจะแพงสำหรับน้องๆที่ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> หมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าด่าว่าจนนะแต่หมายถึงว่าที่ไม่มีเงินเก็บอ่ะเออเออนั่นแหละหมายถึงว่าไม่มีเงินเก็บไม่ได้เก็บเงินเวลาพ่อแม่ให้ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ แล้วอะไรมันยิงอะไรเยอะแยะวันนี้อะฮะยุ่งเหลือเกินเอาอะไร นี่เนี่ย นี่เนี่ยมึงตายโอ้โหถึกมากถึกหรืออันนี้มันตีเบาวะ ตีสี่ครั้งโอ้โหจะระเบิดตาม ไปไปกูไปฝั่งนี้ก็ได้วะ <laughs> ถ้าฝั่งนั้นมันจะเถื่อนขนาดนั้นนะนะ โอ้โหซอมบี้ what the fuck อ่ะระเบิดเลยอ่ะมึงเอออย่างนั้นแหละอ่ะ ขี้เกียจสู้กับซอมบี้ว่ะ เออให้มันระเบิดโอ้โห มาแป๊บแป๊บกูกลายเป็นเม่นเลยไอ้ชิบหายต้องการเออไอ้นี่ครับผมประมาณสัก สามชุดนะครับผมสี่ชุดเลยดีกว่าสี่ชุดนะครับผมเราต้องการเหล็กประมาณสักสี่กอง ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะไหมเยอะนะ <laughs> สี่กองเยอะไหมเออเยอะนะ เฮ้ยป้าป้าเอานี้ทิ้งรอบไปต่อไปนี้ก็ไอ้พวกเสียงก็น่าจะตรงกับคลิปแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้เสียงเหมือนเดิมแล้วแหละ อืมตอนแรกเปลี่ยนไปใช้เสียงอันอื่นนะครับเพราะว่าเสียงมันไม่ค่อยเพราะ สนอหูเท่าไหร่ เออรอบนี้ก็มาใช้เสียงอันนี้ถ้าเสียงไม่ดีก็ เออช่างแม่งกูทำได้เท่านี้แหละ <laughs> เออถ้าเสียงไม่ดีก็เออช่างมันเถอะเออฟังไปเถอะเสียงยังไงก็ฟังไปเถอะ ขอแค่มันฟังแล้วเป็นภาษาคนก็พอละ อืมมันไม่เป็นเอเลี่ยนก็พอแล้วนะ กินก่อน เสียงอะไรแย่อยู่ข้างบนเนี่ยเฮ้ย เสียงนู่นเสียงนี่ โอ้โห ซอมบี้น่าจะเยอะนะครับผมในเมืองนี้ วิ่งมาแล้วครับผม ชัดเจนแล้วมึงเอ้ย กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ทำไม ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห เดี๋ยวกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงปรับระดับเลยไว้วะเนี่ย ทำไมมาเยอะจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิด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 เออปิดไว้ปิดไว้โอ้ยเอออันตรายอันตรายอันตรายกูขุดเหล็กก่อน <laughs> ขอเหล็กก่อนนะใจเย็นๆขอเหล็กก่อนเออแหมเหล็กทุกอันต้องเอาให้หมดครับผมมีค่า เหล็กทุกอันมีค่า ตรงนี้มีเหล็กเหมือนกัน โอเคโอ้ยขึ้นไปไม่ได้เว้ย ต่อขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ปะ อ่ะน่าจะถึงนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเหล็กไปสักสองชุดตามที่เราบอกเอ้ยไม่ใช่สิสี่ชุด เออเพราะว่าจะเอาไปใช้สามชุดแล้วก็อีกสองอีกหนึ่งชุดนี้ก็จะเอาไว้ ใช้ตามบ้านนะครับเป็น <laughs> กูเป็นเม่นแล้วล่ะแป๊บแป๊บเป็นเม่นแล้วเออเฟี้ยวเฟี้ยว แม่เอ้ยไม่ได้เอาดาบมา โอ้ยโอเคไปฆ่ามันก่อนโอ้ยโอ้ยอือหืออือหืออือหือฟาดนี่เรียบร้อย โอ้โห อะไรมันจะเยอะปานนั้นเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอ้าวยิงกันเองเลยมึงเอาเอาแล้วครับตอนนี้ครับผม skeleton ครับผมสองตัวครับผมยิงกันแล้วตอนนี้เพื่อนทะเลาะกันนะฮะผมเป็นอะไรที่เฟี้ยวเหลือเกินตอนนี้ครับผม skeleton หนึ่งและ skeleton สองกำลังยิงกันอย่างเมามันนะครับผมโดนยิงไปแล้วโอ้โห skeleton ยิงคืนอ้าวเรียบร้อยครับโดนฟาดไปซะไอ้ควาย แม่การทะเลาะกันนะครับผมเป็นสิ่งไม่ดี แต่กูก็เคยทะเลาะบ่อยแล้วกัน <laughs> เออไอตัวเราก็ทะเลาะบ่อยเหมือนกันนะเดี๋ยววางอยู่ได้ อ่ะมาขึ้นมาข้างบนกันครับเราเจอ เหล็กครับผมเหล็กทุกอันมีค่าเราต้องเอาไปให้หมด อย่าเพิ่งมาซ่ากับพี่น้องนะ เก็บมาเสียงอะไร ใจเย็นๆ เอออย่าเพิ่งลามมากัดกันนะ หวัดดี creeper หวัดดีนายอย่าระเบิดเต็มหน้าเลย มึงเอ้ย เดี๋ยวขอขึ้นไปหน่อย อ้าวลืมลืม เอาลืมทิ้งอีก อ้าว โอเคอะถ่านไม่ใช่ถ่านเหล็กไอ้บ้าเอ้ยพูดก็พูดผิดอีกแล้ว ข้างบนมีอีกไหม skeleton เออกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฮะทำไมมันเถื่อนอะไรขนาดนี้ โอ้โหมีมอนเยอะมาก อะไรมันจะเกิดเยอะปานนั้นเนี่ยเฮ้ย โอ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โหทำไมไม่มาเอาตรงนี้ก่อนวะ อ่าเอาไป โอ้โหจะหนึ่งชุดแล้วครับผมจะหนึ่งชุดแล้วโอ้โหภาคภูมิใจเหลือเกินชุดเดียว ข้างล่างลงไปได้โอ๊ย โอ้โหทำไมมัน skeleton เยอะจังวะซอมบี้ทำไมไม่มาเยอะขนาดนี้วะ ฮะ ซอมบี้ไม่มาเยอะเท่ามึงเลย อ้าวโถ่เอ้ย โอ้เดี๋ยวกูปรับแบบ ใครปรับ hardcore กูไว้ปะเนี่ยแล้วใครปรับ hardcore กูไว้ปะเนี่ยมึงจะเกิดเยอะขนาดนี้นะ โอ้โหชิบหาย เอาเก็บมาเก็บมา เหล็กนี่ก็เก็บมาให้หมดครับผม อ๋อโอเคเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวแล้วมะพร้าวแก้วเหลือเกินโอเคหนึ่งชุดแล้วจัดไป เออหนึ่งชุดแล้วจัดไปเลยจัดไปทางตันไอ้เหี้ยกูเดาชัวร์เลยเนี่ย ชัดชัดเจนทางตันนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โถเอ้ยก็อีกแค่ทางตันทำมาทำไมเออ ถามแค่นั้นนะทำมาทำไม ทางตันแล้วเจ้ามาทำเพื่อ ไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับ ข้างบนมีโอ้ยมีมีมีรูเว้ยมีรูเว้ย เออโดดขึ้น จ้าเอ๋สวัสดีจ้าสวัสดีซอมบี้ใจเย็นๆโอ้ยโอ้ย ยิงมาเดยิงมาเดเฮ้ยยิงมาเดโดนเพื่อนมึงนะเว้ย ยิงมาเดโอ้ยอ๋อเอาซอมบี้มันมันยิงมึงอะยอมเหรอซอมบี้ เอ้ยซอมบี้บอกกูไม่ยอมเอามึงแน่ไอ้สัตว์เด้มึงยิงกูทำไม เอ้ยเอาดิซอมบี้เย่เย่ซอมบี้กัดมัน กัดมันซอมบี้ฆ่ามันซะ จะเก็บมันไว้เออโอ้การทำให้ซอมบี้กับ skeleton ทะเลาะกันเป็นอะไรที่ดีเหลือเกิน <laughs> โอ้โอเค แม่บอกแล้วยิงมามันจะโดนซอมบี้นะอืมซอมบี้พี่ซอมบี้เขาไม่ยอมให้ตายเถอะซาร่า โอเคครับไปเลยครับมันมีทางโอ้โหตันอีกแล้ว มหกรรมทางตันแห่งชาติอืมนะฮะก็ตามนั้นแหละอืมทางตันเยอะชิบหาย เออไปมึงไม่มีมีไม่มีเหมืองใหญ่ๆเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหัวอย่าชนหัวจะชน ไม่คิดจะมีเหมืองใหญ่ๆให้เลยใช่ไหม เออมีแต่เหมืองแบบเล็กๆเออกระจิ๋วลิ่ว ให้ตายเถอะอีบ้าเอ้ย โอ้ย ปลาตรงนี้เอ้ยตรงนี้มียาวว่ะเฮ้ยทางยาวว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อน แล้วเราจะทำจำทางกลับได้ไหมเนี่ย เราจะจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย จำได้ดิ โอ้ยมาโผล่ที่เดิม เออแล้วกูเพื่ออะไรวะ <laughs> เออเพื่ออะไรวะเออไปตั้งไกลกูมาโผล่ที่เดิม โอ้โหเฮ้ยตรงนี้ที่เรามามันก็ โอ้โห พี่เนาะ skeleton อะไรจะเยอะป่านนั้นเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ มาแต่ไหนเยอะแยะกูไม่เคยมีพวกมึงเยอะขนาดนี้ ไอ้ชิบหายมันเกิดเยอะจังวะกูปรับโหมดไหนไว้วะเนี่ย เอ่อ easy อ่ะ ใช่อ่ะมึงง่ายแล้วเหรอ มันไม่น่าจะใช่ easy นะครับน่าจะเป็นยาก hardcore เลยมึงเนี่ย ไอ้ชิบหายเกิดโคตรเยอะเลยซอมบี้เอ้ยขนาดมีท็อตนั่นน่ะ เออขนาดมีแสงสว่างเนี่ย ตัวจะเป็นเม่นอยู่แล้ว ยังจะเดินมาอีกเหรอซอมบี้ฮะ ตัวดูตัวด้วยนะจะเป็นเม่นอยู่แล้ว เป็นเม่นแล้ว เออตอนนี้มันเป็นเม่นแล้วแหละ อืมมึงจะเดินตาม โอเคทางนี้มีอะไรไหมเนี่ย มันต้องมีเหล็กครับผมมันเป็นอะไรที่สันนิษฐานไว้แล้ว มันต้องมีเหล็กโอ้โหเป็นไงสันนิษฐานเป็นจริงแม่เจอเหล็กนี่ก็ดีเหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปฏิโทโททางอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังใดสูจังใด ปฏิโทมันมีเหล็กให้ลายแท้ สี่สิบห้าอันแล้วอีกจักหน่อยก็สองสามชุดสันด้วยเนี่ย ปะเทอปะเทอเนี่ยเนี่ย อีสานมาปุ๊บไอ้พวกคนกลางงงเลยมึงเอ้ยงงไปเลยเอองงไปเถอะชิเชอ ไปต่อไปครับผม โดดขึ้นเอ้ยใจเย็นหัวจะชนนะ <laughs> ขอร้อง หัวจะชนนะไม่ใช่ชนแล้วตายนะเฮ้ย ใจเย็นๆนะเฮ้ยตรงนี้เรามาแล้ววะ ตรงนี้เราเคยมาด้วยเหรอ เออสงสัยจะเคยมาครับมีท็อตแล้วก็มีเหล็กที่ยังไม่ได้ขุดตึมเลย เออแสดงว่าตอนนั้นเรามาหาอะไรทำไมเราไม่ขุดเหล็กไปด้วยวะ สงสัยเราจะมาหาทองหรือเปล่า เออมีเหล็กเหลืออยู่เพียบเลยครับเราต้องการเหล็กเราต้องเอาเหล็กไปด้วยไป เหล็กที่ข้าต้องการแล้วใฝ่ฝันมาเนิ่นนาน เออข้าต้องการพวกเจ้าเหลือเกินอือหือมีต่อเนื่องกันเรื่อยๆแม่เธอเธอเธอ เหล็กนี่มันก็เยอะจริงๆเลยนะน้องนะ โอเคถ้าผมจะเสกของกลับคืนมาก็กลัวกระไรอยู่นะผมกลัวเด็กเออไอ้พวกแบบ ไอ้พวกแบบซีเรียสกับการเอาชีวิตรอดเนี่ยมันมาแบบประท้วงไงเอ้ยพี่ game mode หาบิดาพี่เหรอ เออใช่กู game mode หาพ่อกูเออทำไม เออประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหาอันนี้มีเหรอไม่ไม่ไม่มีแล้วใช่ไหม ไป ไปดูเหมืองทางอื่นดิ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ฮะตรงนี้มีอะไรเสียงอะไรโอ้โห skeleton ไม่เจอกับมึงสัก part จะตายไปเนี่ยหืม แหมอันนี้ก็เจอบ่อยเหลือเกิน <laughs> เจอบ่อยกว่าญาติกูอีกแล้วแหละ ไปครับผมไปต่อครับผม ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เรามาใช่ไหม ก็จะมี skeleton เนี่ยผมหนึ่งตัวแล้วเราก็ฟาดมันซะ ฟาดมันอีกแล้วก็ฟาดมันอีก แล้วก็ฟาดมันอีกเรียบร้อยแล้วก็ฟาดมันอะแล้วก็ฟาดมันอีกแล้วก็ฟาดมันครับผมแล้วมันก็ตาย เฮ้ยตรงนี้มีเหมืองอะ อ๋อไอ้อ๋อตรงนี้กูมานี่วะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เรามานี่วะ ตูมกูก็คันได้กินเลย ตรงนี้มีทองจ้า ปฏิโทโททางอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยจังใดเนาะสู จังใด มันมาทองหลายแท้ คักแท้ว่าทองนี่เหรอ เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อ เฮ้ยใจเย็นๆแหมเพื่อนใจเย็นเราค่อยๆคุยกัน เออระเบิดตรงนั้นแหละไม่ต้องมาระเบิดใกล้ไอ้เหล็กเราเลย เราห่วงเหล็กเราแล้วเนี่ย ทิ้งครับผมอันนี้เราไม่ต้องการเราต้องทิ้ง แล้วก็ปักทอสครับผมปักทอสอีกฮะ แล้วก็เอานี่มาเลยฮะ เก็บมา อืมนี่นี่นี่เหล็กมันมีตรงนี้อีกผมเห็นผมเห็นผมตาดีเออผมตาดี ผมเห็นผมมองเห็นนะอย่าว่าไม่เห็นนะน้องนะ คิดว่าพี่จะไม่เห็นหรือไง โถ่เอ้ยขุดออกมา โอ้โหมีเยอะไป ฝั่งเออโอ้โหฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มี อืมอ่ะครับผมก็ดีแล้วฮะเยอะ กูขี้เกียจขุดจังวะ มันมีเยอะเกินไปหรือเปล่า เออ นะครับ แล้วก็ขุดมาไป ขุดไปให้หมด เพื่อ เพื่ออะไรนะ เพื่อ เพื่อรางรถไฟของเราที่เฟี้ยวฟ้าวและเจียวจ้าวมาก เออ เพื่อหมู่บ้าน เอ บี ซี เว้ย เออ พูดดี พูดดี ไป เพื่อหมู่บ้าน เอ บี ซี เราต้องเสี่ยงตาย โอเค เสี่ยวตกเหลือเกิน มึงเสี่ยงตายเนี่ย เฮ้ยเจ้า โอ้โห มีตรงนู้นด้วย มีตรงนู้นด้วย เฮ้ยจึ๊บ โอเค มีเหล็ก มีทองครับผม ทองอยู่ข้างล่างด้วย มี อันนี้ต้องทุบให้เหนือหัวหน่อยเหอะ โอ้โห เกือบล่วง แม่ล่วงไปนี่มีเฮเลยนะเนี่ย อันนี้มีเหล็ก เอ้ย มีทองครับผม ตรงนี้มีทอง นี่ทอง ขอขุดหน่อยนะจ๊ะ แหม ทองนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมต่อข้ามมาเลย ตรง อื้อหือ เดี๋ยวขอขึ้นไปหน่อยนะ ขอขึ้นไปหน่อยนะ ค่อยๆขึ้น อ่า โอเค ถึงละ ปักท็อส แล้วก็ทุบเลยครับผมทีนี้ อ่า โอเค เราจะได้เหล็กมา ตอนนี้เรามีเหล็กหนึ่งชุดกับอีกยี่สิบห้าอันนะครับผม รวมอันนี้ด้วย แล้วเราจะลงยังไงอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยว แล้วมึงจะลงยังไงเนี่ย ฮะ โอเค อื้อหือ อื้อหือ โดดมา สเต็ป พี พี แหม แล้วเราจะขึ้นไงวะ อ๋อ บล็อก โอ้ย บล็อกหมดแล้วอะ อ้าว ชิบหายแล้วเราจะขึ้นไงอะ บล็อกหมด เราต้องขุดบล็อก เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกลับดีกว่าไหม ว่าเราอย่าเพิ่งกลับเลยเดี๋ยวครับ เราวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในเหมืองนี่ก่อน อืม เสียดาย เสียดายอุตส่าห์มาแล้ว เออ เสียดายเหลือเกิน เออ ไปฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนั้นเราไปแล้ว แล้วก็มาฝั่งนี้บ้าง สลับฝั่งครับผม อ่า อันนี้ก็จะมีพวกเหล็กครับผม กระโดดมา โอ้โห ตรงนี้เหล็กเยอะมาก ขอหน่อยละกันนะครับ ต้องการเหล็กมาก โอ้โห thank you มาก เหมืองจ๋า รักเลยนะเนี่ย โอเคครับ เก็บมา ทำไมวะ เด็กๆทุกคนนะครับ ผมชอบมาพี่เวฟครับ พี่เต้ท้าพี่ พี พี เอ พี คือ พี พี เอ พี ผมทำไปแล้ว แล้วผมก็ลบคลิปแล้ว ทำไมผมถึงลบคลิป มันจะโดนลิขสิทธิ์ ผมเลยก็เลยลบออกนะครับ ผมก็ตามนั้นแหละเนาะ มันโดนไปหลายคนแล้วนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์นะ พี พี เอ พี อ่ะ นั่นแหละครับ มันก็ ผมก็เลยแบบ เออ ไม่ เออ <laughs> ไม่ ไม่ลงก็ไม่ลงวะ เออ ลบก็ลบนะครับผม ตอนนั้นก็มีคนเห็นประมาณ สามถึงสี่หมื่น คนที่เห็นคลิปนั้น เนาะ ก็อาจจะมีใครที่โชคดีได้เห็นหน้าผมไปแล้วก็นั่นแหละครับ ผมก็หน้าตาก็อุบาทหน่อย <laughs> ไอ้ชิบหาย หน้าตาคนไม่ใช่คนน่ะ เออ ไอ้บ้าเอ้ย แหม อะไรจะปานนั้นเนี่ยเฮ้ย มันคนหรือตัวอะไร อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไหม เพราะว่าเดี๋ยวผมขอนั่งขุดหาเหล็กสักแป๊บหนึ่งก่อน เออ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านแล้วไปเผาเหล็กด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เหล็กเราก็ได้เยอะ พอได้ครบแล้วแหละ แต่ผมจะเอาเหล็กไป ไปเพิ่มด้วยไง ไปแบบเอาไว้ใช้ เวลาตามจำเป็นเลยประมาณนี้ผมก็จะขุดไปไว้เพิ่มเฉยๆนะครับก็เหล็กก็ใช้ประมาณเท่านี้ไปก่อนแล้วกันเนาะก็อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับอู้เหล็กมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ผมว่าเราขุดทั้งเหมืองนี่แม่ง <laughs> ใช้เวลากี่วันวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย